โอ้สุดยอดเนาะครับพ่อเทือง
อ้าวเอาได้อนี่ กราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพ่อเคน
กราบ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับพ่อเคน
ค่ะพ่อเคนสวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ก่อนจะได้ตัวเลขเด็ดๆเนาะครับผมท่านผู้ชม ก็ได้ฟังพิณแบบม้วนๆเนาะบ่าวแอมเนาะ
เก่งเนาะครับเนาะความสามารถของคุณพ่อ
ความสามารถหลากหลายครับผมตีกลองก็ได้
ครับ ครับ แม่นครับ
เล่น
เล่นพิณ
คีย์บอร์ดก็ได้ครับผม
แม่นครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าพ่อเคนเนาะครับ
ครับผม
มาตามฮอดตรงหน้าครับ
สิมาถามตัวเลขก็ได้บัดนี้
ครับ
พิณก็ได้ฟังแล้วเนาะกลองก็ได้ฟังแล้ว
ครับผม
ครับครับ
บัดนี้ก็สิ มาถามตัวเลขแล้วฝันว่าจังไดก็พ่อความฝัน
มือบ้านไปทำบุญมา ตอนตกยามค่ำมามานอน เพิ่นมาบอกเลข
เป็นไผมาบอกเลขครับ
เด็กน้อย4คน
เด็กน้อย 4คน
เล็กหน่อยสี่คน
แม่น เพิ่นว่าพ่อใหญ่ใจอยากเรียกว่าเรื่องที่อยู่กฎหมายเพิ่นว่าซั่น
กกดอกไม้
แม่นเพิ่นว่า
ท่านเทิง
517แล้วเราว่าแนว
ท่านเทิงท่านเทิงครับ ยันเทิงกกดอกไม้อยู่ไสครับนี่
เด้ครับ
เดี๋ยวนะครับ
กกดอกไม้
แม่น
โอ้ห้อยจุดธูปจุดเทียนนี่บ่ครับ
กกไม้ใหญ่ๆครับ
โอ้ กุมารสี่องค์นี่บอกให้มาจุดเอาธูปโอ้จุด เอาตัวเลขโยนี่บอกครับผมพ่อเคน
ครับครับ นี่ครับตัวเลขครับ
โอ
กุมารทองบ่ครับ
้
เนี่ยตัวเลข
เด็กน้อยก็สิกุมารเท่านั้นแล้ว
517ครับ
ยังก่อครับคุณพ่อ
517
517
ครับ
อืม มาบอก517
เป็นจังไดจังไดมาเบิ่งเอาอยู่ใบไม้พ่อ
มันเข้าความฝันนะครับเพิ่นมาบอกนะ
เพิ่นฝันว่าจังไดก็เอาเว้าใหม่ผมยังบ่ได้เข้าใจอยู่
เพิ่นว่า อันพ่อใหญ่ เมื่อคืนจะไปทำบุญมาแต่ยังได้ว่าสิบอกเพิ่นว่า
เด็กน้อยสี่คนนั่น
แม่เด็กน้อย4คนเบิ่งก็เลยอยู่ใบไม้หั่นเพิ่นว่าซั่นตื่นมาผมก็เลยบ่เบิ่งนะ
มาเบิ่งเอา
ก็ได้เห็นอีหลีนะครับ
พ่อฝันอยู่นี่พ่อนอนอยู่นี่บ่
นั่นนี่แหละครับฝันนี่นะครับ
มีเด็กน้อยสี่คน
แม่
มาบอก อยากได้มาเบิ่งเอาได้อยู่ในใบไม้ว่าซั่น
แม่นอยู่ใบไม้อันนี้ใบไม้ใหญ่ๆนี่นะครับ
ก็ต้นหยังล่ะพ่อนี่
ต้นไม้อันแง่ๆนี่ก็ไม้แง่ๆนะ
ไม่แง่
โอ้ไม้แง่ๆไม้มงคลครับผมไม้แง่ๆ
ครับ แม่น
ครับ
เลขเห็นหาตัว
เด็กน้อยสี่คนน่ะมาแต่ไสครับคุณพ่อ
ผมจะเอามารับอาจารย์
รู้จักกันบ่ บ่อันเด็กน้อยมาแต่ไส
บ่แม่เด็กน้อยน่ะแม่พ่อ
นิดหน่อยเพิ่นมาใช้แล้วว่าแต่เพิ่นเป็นเทวดาไปจักเดียว
ว่าสร้างว่าแต่บาด
เพิ่นนำมาบอกเลขนะ
เด็กน้อยเทวดาก็มีซั่นบ่ครับ
ไม่มีแล้วเนาะ
เห็นแต่ผู้ใหญ่เทวดา <laughs> เนาะครับพ่อเทืองเอาบ่เป็นหยังเนาะอาจสิมีก็ได้ลูกเทวดา
แล้ว ลูกเทวดาตัว
เนาะครับ
นี่นะ
ลูกเทวดาได้นี่
ก็เรียก นี่ก็เรียก
เอาเดี๋ยวจังสิซองให้ FC เบิ่งครับ สองตัวตัวไหนครับคุณพ่อ
สองตัว5 7
สองตัว57
57 เดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตให้
แม่
เดี๋ยวไปส่องเบิ่งใกล้ๆครับท่านผู้ชม
คุณพ่อเพิ่นเอ้ยขอโทษขอโทษ
นี่เด็ก5นี่เด็ก7 นี่เด็ก1
เออแม่นแม่นแม่นครับ
หืมแม่นอีหลีบ่บ่าวแอม
5ชัดเจนแม่นแม่นครับนี่
ห่วย
57 57 ครับนี่
เดี๋ยว เคลื่อนกล้องไปไกลๆก่อนครับท่านผู้ชม
แล้วก็สามตัวตัวใดก่อนนะครับคุณพ่อ
3ตัว5 1 7
517ใช้เด็กหนึ่งอยู่ไหนครับ
เพราะว่าเด็ก
มา
ผมว่าเด็กหนึ่ง
517
มามาต้องมีสามดาว
เหลือ
517 กับ
มีเจ็ดนี่
เข้ามาใกล้ๆยังสิเห็น
57 ค่ะ
เอาคาถา FC เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกนำเนาะครับเนาะซองเข้ามาเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวซองที่ละคนค่ะ เดี๋ยวเท่ามีสามดาวสิเข้าไปน้ำกลนเนาะค่ะเนาะ
เข้ามาเลย
นี่ครับ
สี่ให้เบิ่งนะคะคุณพ่อ
นี่ครับเด็กหานี่เด็กเจ็ดนี่
โอ้เลขห้าอันนี้เลขเจ็ด
เด็กเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันนะ
เพราะเลขเจ็ดนี่จะเป็นหัวเอียงๆนะครับท่านผู้ชม
ครับนี่
เลขห้าก็เอียงมาหาเลขเจ็ด
เลข7
เลขหนึ่งจังตรงแน่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เลข 5
ครับแม่นอยู่ นะ
เอาครับลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคุณพ่อเคนของเฮาลองเบิ่งครับ
เป็นเด็กตัวเดียวกันนะ
ห้ากับเจ็ดเป็นเลขตัวเดียวกัน
บ่อันหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็เจ็ด
โอ้หนึ่งกับเจ็ด
ครับ
แม่น
แม่นครับผมหนึ่งกับเจ็ดนี่เป็นเลขตัวเดียวกัน
มันจะเป็นหางหนึ่งก็ได้ที่หาเจ็ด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 อะไรสินะ
ครับ
775 หรือ757จังสี่บ่พอ
แม่น แม่น
อ๋อ157 775จังสี่นะครับท่านผู้ชม757โอ้เป็นเด็กน้อยเป็นลูก
ครับ
แม่น
เทวดา
ยังหนาสี่คนครับเทวดา
โอ้ยบ่แม่นสี่กุมาร
เทวดา ครับ
ต้องตักด้วยกัน
เพิ่นมาเข้าฝัน
เล็กน้อยก็น้ำหนึ่งนะครับ
แม่น
เนาะครับ มาสี่
มาสี่
ครับ
เนี่ยแปลได้สองตัวอยู่ได้บัดนี้
ครับ
14เนาะ
14ครับ
แม่น
1441มาอีกก็ได้แน่นอนครับพ่อเทือง
มาได้
มันก็บ่แน่
ครับ
ไปงวดเดียวกลับมาก็ยังได้ยังปุบปับเลย
ครับ
แต่ขาดทุนเด้
มันเป็นคักไหมบ่พอ
ว่ามันคัก มั่นใจเลยครับ FC งวดนี้นะ เบิ่งตัวใดก็เห็นตัวเก่าครับ
เลข 7 กับเลข5 เนาะชัดเจน
เดี๋ยวสิจดตัวเลขของคุณพ่อเคนต้องเข้าไปครับ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อเคนค่ะท่านผู้ชมฝันว่ามีเด็กน้อย4คนมาบอกเลขอาจจะเป็นเทวดาก็ได้ค่ะท่านผู้ชมมาบอกเลข517แล้วก็57ถ้าตีน้ำความฝันกัน1414ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อเคนเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามี3ดาวก็สิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมั่นๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ